สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นคลิปตีบอส5ดาว ปี 2024 นะครับ ก็สำหรับวันที่ 1 มีนาคมจนถึงวันที่ 14 มีนาคมนะครับ เพื่อนๆจะได้เผชิญหน้ากับบอส5ดาว นั่นก็คือเจ้าคาปูโคเคโคนะครับ โดยคาปูโคเคโคนะครับเป็นโปเกมอนเทพประจำถิ่น ประเภทไฟฟ้าแฟรี่นะครับ แล้วก็พิเศษเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆตีคาปูโคเคโคในช่วงเวลานี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับท่าธรรมชาติพิโรธนะครับ เป็นท่าของแฟรี่นะครับ ซึ่งท่านี้เนี่ยจะได้จากการตีบอสช่วงนี้ หรือถ้าตัวไหนที่ไม่มีเพื่อนๆสามารถใช้ TM ชั้นเลิศในการเปลี่ยนท่าได้นะครับ ก็คือเราจะใช้ TM ธรรมดาเปลี่ยนท่าไม่ได้เนาะ ก็คาปูโคเคโคนะครับ ด้วยความที่เป็นไฟฟ้าแล้วก็แฟรี่นะครับ ก็จะมีธาตุที่แพ้ทางนะครับ เป็นธาตุพิษแล้วก็ดินนะครับ โดยนะครับคาปูโคเคโคนะครับ เขาจะเป็นเทพพิทักษ์ประจำเกาะเมเลเมเล่นะครับ ซึ่งควบคุมไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็มีนิสัยอยากรู้อยากเห็นนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยก็ดุร้ายได้นะครับ เข้าโจมตีมนุษย์แล้วก็โปเกมอนที่มาทำให้เขาอารมณ์เสียนะครับ โดยในเกมโปเกมอนโกเนี่ยน้องมีศักดิ์เป็นเทพรองนะครับ ของภูมิภาคอโลราใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการตีเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้คนเยอะมากก็ได้ครับ ประมาณ 3 คนเปิดปาร์ตี้เนี่ย ผมว่าลงได้นะฮะ ถ้ามีโปเกมอนธาตุดินอย่างกาดอนเนี่ย และแปลงเป็นเกนชิกาดอนเนี่ย ยืน 3 ตัวเนี่ยน่าจะเอาลงไปได้เยอะเลยนะฮะ ก็อันนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นวันแรกวันที่ 1 นะครับ ก็คือน้องมาวันแรกเนาะ มันก็เลยทำให้เราเปิดห้องเนี่ยได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆตีกันตั้งแต่วันแรกๆเนี่ย รับรองเนี่ย เพื่อนๆจะหาเพื่อนมาช่วยตีได้ค่อนข้างเยอะนะครับ และอีกอย่างเนี่ยช่วงนี้เนี่ยน้องเขามีท่าพิเศษด้วยนะครับ เป็นท่าธรรมชาติพิโรธนะฮะ ซึ่งท่านี้เนี่ยจะมีอยู่ทุกตัวคาปูนะครับ ที่กำลังจะทยอยมาเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกที่มานะฮะ แล้วก็น้องมี shiny ด้วยนะครับ สามารถลุ้น shiny ได้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดใครไปตีเนี่ยได้ทั้งท่าพิเศษแล้วก็ shiny ด้วยนะครับ 7 คนเนี่ยลงได้ไวมากเลยนะฮะ ยัง 1/4 ของเวลาที่เขาให้อีกนะ เพราะว่ามันไม่ได้เก่งมากนะ แต่ว่าก็ถือว่ามีประโยชน์ประมาณนึงแล้วกันสำหรับใครที่เป็นสายสะสม แล้วก็สายเก็บมอนท่าพิเศษนะครับ ซึ่งคาดว่าในซีซั่นนี้เนี่ยน่าจะมาครบทั้ง 4 ตัวพร้อมกับท่าธรรมชาติพิโรธทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ โดยเดือนนี้จะมีคาปูโคเคโคกับคาปูเทเทฟูนะครับที่มาเนาะ คั่นด้วยเลจิไอก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นสี shiny ของน้องครับ ซึ่ง4ตัวเนี่ยจะ เป็นสี shiny ที่คล้ายๆกันหมดเลยนะก็คือจะเป็นร่างแบบดำๆอะไรเงี้ยดูจะเป็นดูเท่ กว่าร่างปกตินะคะถ้าร่างสีธรรมดาเนี่ยมันก็จะดูสดใสร่าง shiny ก็จะเป็นแบบเท่ไปเลยนะก็ ดูดีไปอีกแบบนะเอาจริง นะก็จะเป็นได้ท่าพิเศษด้วยเป็นท่า fairy นะครับ Nature Madness หรือธรรมชาติพิโรธนั่นเองนะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้ไปตีนะครับวันแรกๆเนี่ยลอง ดูคลิปเราก็ได้นะครับคลิปสอนตีใกล้หาเพื่อนนะเพื่อนๆจะได้มีคนมาช่วยตี ได้ง่ายขึ้นถ้ามีแค่คนเดียวนะครับก็วันนี้ไปแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้ shiny 4ดาว คาปูโคเคโคท่าพิเศษแล้วก็ shiny ตัวเจ๋งๆกลับไปนะครับ